ริมตลิ่งคาเฟ่ เมนู signature ที่นี่นะครับ เป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟนะครับ นี่มีทั้งปลาหมึกทั้งกุ้ง ทั้งไข่
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้น้ากบจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารนะครับ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับ มีชื่อว่าริมตลิ่งคาเฟ่นะอันนี้คือบริเวณหน้าร้านนะครับ เมื่อเข้าบริเวณหน้าร้านแล้วนะครับ ก็จะพบกับบริเวณจุดถ่ายรูปของร้านนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของร้านนะครับผม แล้วก็มาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยลานทานอาหารกลางแจ้งนะครับ แล้วก็มีสวนหย่อม แล้วก็เปลให้นอนด้วยนะครับ ที่บริเวณริมตลิ่งของริมน้ำแม่น้ำลพบุรีเลยนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างสวยงามเลยนะก็เดี๋ยวน้ากบจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศภายในร้านอีกครั้งนึงนะครับ ก็ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นจุดทานอาหารกลางแจ้งนะครับสำหรับครอบครัวน้ากบนะครับ ก็เลือกทานอาหารบริเวณกลางแจ้งนะครับ ใต้ต้นไม้นะครับร่มเงาร่มรื่นมากเลยนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินของริมตลิ่งคาเฟ่นะครับ ใครมาก็ต้องถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับผม โอเค ส่วนด้านในนะครับ ด้านร้านอาหารห้องแอร์ก็มีบริการให้ด้วยนะครับ ใครอากาศร้อนหรือต้องการนั่งแอร์เย็นฉ่ำก็เข้ามาสัมผัสได้นะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณท่าน้ำนะครับ ก็สามารถทานอาหารนั่งโต๊ะห้อยขาดูริมตลิ่งได้นะครับ ก็ในส่วนบรรยากาศบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถมาเลือกนั่งได้เลยนะครับ แต่ช่วงเช้านะครับจะร้อนนิดนึงนะครับ ก็ให้มาเลือกทานอาหารในห้องแอร์หรือบริเวณใต้ร่มเงาก็ได้นะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์สำหรับสั่งเครื่องดื่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสดโกโก้ ชากาแฟต่างๆนะครับ ก็สามารถมาสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณจุดนี้นะครับเป็นโซนที่อยู่หน้าห้องแอร์นะครับ ก็สามารถมาเลือกที่นั่งได้เลยนะครับ ตามสบายเลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นโต๊ะที่ตั้งไว้กลางแจ้งบริเวณสวนหย่อมนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับน่ามานั่งทานในช่วงเย็นนะครับ ช่วงกลางวันจะร้อนนิดนึงนะครับ ก็หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถมานอนเปลนะครับ ชมริมน้ำนะครับ ครับสำหรับเมนูแนะนำทางร้านนะครับ ก็มีเขียนไว้จำนวน 12 รายการนะครับ สามารถมาเลือกได้เลยนะครับ ครับและนี่คือรายการอาหารของร้านริมตลิ่งคาเฟ่นะครับ ก็ มีอาหารให้เลือกทานมากมายนะครับ อันนี้คือเมนูแนะนำนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นเมนูทานเล่นนะครับ แล้วก็เมนูถัดไปจะเป็นอาหารจานเดียวนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ แล้วก็ เมนูประเภทเส้นนะครับ แล้วก็ข้าวนะครับ แล้วก็จะมีเมนูต้มนะครับ ต่อไปเป็นเมนูแกงเผ็ดนะครับผม หน้าถัดไปก็จะเป็นเมนูผัดนะครับ ผัดร้อนนะครับ แล้วก็เมนู ชุดน้ำพริกก็มีนะครับ เมนูไข่เจียวนะครับ ต่อไปจะเป็นเมนูปลานะครับ แล้วก็เมนูอาหารอีสานส้มตำต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ประเภทยำนะครับ ก็เมนูถัดไปจะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ กาแฟสดชากาแฟนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำเผานะครับ ก็น่าทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ เมนู signature นะครับ ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลเดือดนะครับ โอเคครับ นี่คือเมนูน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ของทางร้านนะครับ
จับด้านนี้ จับด้านนี้ ไม่มีไฟนั่นแหละไปอย่างนั้นแหละ
เมนู signature ที่นี่นะครับ เป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟนะครับ นี่มีทั้งปลาหมึกทั้งกุ้ง ทั้งไข่ นะครับ บนหม้อไฟนะครับ เป็นเมนู signature ที่นี่เลยนะครับผม
เนี่ยทำท่านี้ดีกว่า
เล่นคนเดียวก็ได้ สบายๆครับผมริมคลองครับ ริมตลิ่งคาเฟ่ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บางมหัน อยุธยาครับผม วิวดูวิวดูวิว สวยมากครับ สุดยอดไปเลยวันนี้ ครับและนี่คือตัวตึงของทางร้านเลยนะครับ ก็เป็นเจ้าห่านสีขาวนะครับ เวลาท่านผู้ชมเดินลงไปบริเวณริมตลิ่งนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เจ้าห่านตัวนี้ค่อนข้างจะดุเลยนะครับ วิ่งไล่กวดนักกบเลยนะครับ นี่นะครับ ตามมาถึงบันไดเลยนะฮะนี่โอ้โหค่อนข้างดุเลยนะครับผม ครับส่วนห้องน้ำของทางร้านนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณทิศใต้ของร้านนะครับ ก็ ห้องน้ำนะครับจะแยกส่วนระหว่างหญิงและชายนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือ สภาพของห้องน้ำทางร้านนะครับผม ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวร้านริมตลิ่งคาเฟ่นะครับอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับ ก็อย่าลืมแวะมาทานได้นะครับ ร้านริมตลิ่งคาเฟ่นะครับ บรรยากาศและอาหารอร่อยสุดยอดเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ